ทุกคนคงได้ยินคำว่าการลงทุนอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ และทุกคนรู้หรือเปล่าว่าการลงทุนมีกี่แบบ ผลตอบแทนที่เราจะได้รับมาในรูปแบบไหนบ้าง ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการลงทุนให้มากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของการลงทุนกันก่อน การลงทุนคือการนำเงินหรือทรัพยากรอื่นๆ ไปใช้ในกิจกรรมที่เราหวังว่าจะสร้างผลตอบแทน หรือกำไรให้เราได้ในอนาคต ในรูปแบบต่างๆ เช่น กำไรจากการซื้อขาย ส่วนแบ่งธุรกิจ หรือดอกเบี้ยการปล่อยกู้เป็นต้น แล้วรูปแบบการลงทุนมีอะไรบ้าง การลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงิน เช่น หุ้น กองทุนรวม พันธบัตรรัฐบาล เงินฝากธนาคาร ค่าลิขสิทธิ์ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เช่น บ้าน ที่ดิน คอนโด การให้เช่าทรัพย์สินต่างๆ การลงทุนในธุรกิจ เช่น การเปิดกิจการส่วนตัว การร่วมลงทุนกับผู้อื่น การลงทุนในตนเอง เช่น การศึกษาและอบรม การพัฒนาทักษะ แล้วรูปแบบตอบแทนที่เราจะได้รับจากการลงทุนนั้นมีอะไรบ้าง ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ รูปแบบแรกคือ กองทุน ผลตอบแทนที่เราจะได้รับคือ ส่วนต่างราคาจากการขายหน่วยลงทุน เงินปันผล สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษี รูปแบบต่อมาคือ หุ้น ผลตอบแทนคือ เงินปันผล ส่วนต่างจากราคาขายหุ้น รูปแบบถัดไปคือ อสังหาริมทรัพย์ ผลตอบแทนคือกำไรจากการขายและราคาเช่าตามตกลง และสุดท้ายคือ ค่าลิขสิทธิ์ ผลตอบแทนก็คือ รายได้จากการขายลิขสิทธิ์ พื้นฐานของการลงทุนได้แก่ ความสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทน หลักการกระจายความเสี่ยง ดอกเบี้ยทบต้น ระยะเวลาการลงทุนที่มีระยะสั้น ระยะยาว
แล้วเราจะเลือกลงทุนยังไง อันดับแรก เราต้องวิเคราะห์พื้นฐานและวิเคราะห์ทางเทคนิค ตั้งเป้าหมายทางการเงิน และควรพิจารณาค่าธรรมเนียมภาษี ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง แล้วความเสี่ยงนั้นมาจากไหนบ้าง หนึ่ง ความเสี่ยงของตลาด สอง ความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ วิธีการลดความเสี่ยง เช่น การกระจายพอร์ตการลงทุน แล้วสำหรับมือใหม่ที่สนใจอยากลงทุนมีเคล็ดลับยังไงบ้าง ก่อนอื่นเราต้องเริ่มต้นด้วยเงินที่สามารถลงทุนได้ ควรศึกษาหาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้ง ไม่ใจร้อน และควรลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการลงทุน วัตถุประสงค์ของการลงทุนคือ สร้างความมั่งคั่งในระยะยาว เงินงอกเงยตามระยะเวลา สร้างรายได้เสริม ปกป้องเงินจากเงินเฟ้อ พร้อมสำหรับเป้าหมายในอนาคต เช่น ซื้อบ้านหรือการเกษียณ วันนี้เรามาดูการลงทุนที่น่าสนใจกัน หนึ่ง การลงทุนเพื่อการเกษียณ วางแผนทางการลงทุนเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในวัยเกษียณ สอง การลงทุนอย่างยั่งยืน อธิบายแนวคิดของการลงทุนที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล สาม การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล การลงทุนที่อยู่ในรูปแบบดิจิทัล เช่น คริปโตเคอเรนซี สี่ ไพรเวท อิควิตี้ การลงทุนในบริษัทเอกชนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ห้า เวนเจอร์แคปิตอล การลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพสูง
เรามารู้จักแอป Settrade Streaming กับวิธีการใช้แอปกันนะคะ เมื่อนักลงทุนเปิดบัญชีซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตกับโบรกเกอร์แล้ว จะได้รับ Username และ Password สำหรับล็อกอินเข้าใช้งาน มารู้จักแถบข้างล่างรองแอป Settrade Streaming หนึ่ง Real Time แสดงข้อมูลราคาหุ้นต่างๆ ที่เคลื่อนไหวณขณะนั้น สอง Buy Sell ใช้ในการสั่งคำสั่งซื้อขาย สาม Portfolio ใช้ดูกำไรขาดทุนของหุ้นที่ถืออยู่ สี่ My Menu เพื่อเข้าใช้งานฟังก์ชันเสริมอื่นๆ Real Time มีแถบเมนูย่อยที่คุณจะต้องรู้ หนึ่ง Sum แสดงภาพรวมของตลาดหุ้นสามารถดูมูลค่าวันนี้กับวันก่อนหน้านั้นได้ เมื่อเป็นสีเขียวดัชนีตลาดจะเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นสีแดงแปลว่าดัชนีตลาดลดลง และยังมีข้อมูลบอกอีกว่า มีหุ้นหรือหลักทรัพย์อื่น ๆ ที่ซื้อขายในตลาดจำนวนกี่ตัวที่ราคาซื้อขายสูงกว่า ต่ำกว่า หรือราคาเท่าเดิม เมื่อเทียบกับราคาปิดวันก่อนหน้า และส่วน Heat Wall จะแสดงข้อมูลว่าวันนี้ดัชนีมีราคาสูงสุดและต่ำสุดเท่าไหร่ บวกเพิ่มขึ้นหรือลดกี่จุด และสามารถดูว่าปริมาณซื้อขายหุ้นในวันนี้เท่ากับเท่าไหร่ เมนู Watch ใช้ติดตามราคาหุ้นที่สนใจ เมนู Quote ดูข้อมูลหุ้นรายตัวแบบละเอียด เมนู Bid ดูราคาเสนอซื้อและเสนอขายหุ้นที่สนใจ เมนู Trigger ดูแลการซื้อขายหุ้นที่ถูกจับคู่อยู่ในตลาด